ซึ่งมันสำปะหลังสายพันธุ์นี่ครับพี่น้องครับผมก็ยังบ่เคยปลูกแล้วผมเอามาปลูกปีแรกครับสำหรับมันสำปะหลังสายพันธุ์นี้ ค่อนข้างที่จะทนแรงครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ ค่อนข้างที่จะทนแรงมากครับพี่น้อง ถ้าเทียบกับสายพันธุ์อื่นที่ผมมาปลูกครับพี่น้องครับ ทุกๆปีครับพี่น้องครับผมจะปลูกพ่วงเพชรกับเจ็ดสองครับพี่น้องครับเพื่อให้ผลผลิตค่อนข้างที่จะลงหัวเร็วครับพี่น้องครับ แต่นั่นก็เจอปัญหาครับถ้าฝนทิ้งช่วงหรือว่าฝนไม่ตกครับพี่น้องครับ มันสำปะหลังสองสายพันธุ์นี่ ผลผลิตนี่เสียหายนะค่อนข้างที่จะหลายครับ ถ้าย้อนไปหนึ่งเดือนครับพี่น้องครับย้อนหลังครับพี่น้องครับก่อนจะเจอฝนพี่น้องครับ มันสำปะหลังแปลงนี้ครับพี่น้องครับ จะมีอาการนังครับพี่น้องครับมันจะบ่เจริญเติบโตครับพี่น้องครับแต่อัตราการตายครับ ค่อนข้างที่จะน้อยครับสำหรับมันสำปะหลังสายพันธุ์นี้ครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ หลังจากที่มาเจอฝน ผมก็ว่าแปลกครับพี่น้องครับ ก็ถือว่า โอ้พี่น้อง เนี่ยครับ ก็ถือว่าลำต้นค่อนข้างที่จะใหญ่อวบใหญ่งามครับพี่น้องครับ ท่วมหัวครับพี่น้องครับสำหรับมันสำปะหลังสายพันธุ์นี้ครับพี่น้องครับ เนี่ยครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าเป็นที่เด็ดอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับสำหรับมันสำปะหลังสายพันธุ์นี้ครับพี่น้องครับ สำหรับมันสำปะหลังสายพันธุ์นี้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมหาข้อมูลแป๊บหนึ่งครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะมา ทำคลิปให้พี่น้องได้ชมว่ามันสำปะหลังแบบนี้เป็นมันสำปะหลังสายพันธุ์อีหยังครับพี่น้องครับ เนี่ยรวมถึงการ ผลผลิตว่ามันสำปะหลังสายพันธุ์นี้จะให้ผลผลิตเฮาค่อนข้างที่จะจะดีอยู่บ่ครับพี่น้องครับเพราะว่ามันสำปะหลังสายพันธุ์นี้ครับพี่น้องครับผมบ่ได้ซื้อครับพี่น้องครับ ก็เป็นหมู่เกษตรกรนำกันนี่แหละครับคนละอำเภอพี่น้องครับเพิ่นให้ไปตัดเอามาปลูกครับพี่น้อง ช่วงที่ ผมปลูกครับผมปลูกอยู่อีกแปลงหนึ่งครับสามไร่กับอีกห้าไร่ครับพี่น้องครับจะเป็นพ่วงเพชรครับ พันเจ็ดสองครับพี่น้องครับก็ถือว่าสองสายพันธุ์ค่อนข้างจะลงหัวเร็วครับ แล้วพันธุ์นี้ครับพี่น้องครับ ก็เพิ่นให้ไปตัดเอาตอนที่เป็นมัน สลับพันธุ์นี้ครับพี่น้องครับเพิ่นให้ไปตัดเอาเป็นมันไร่นะครับพี่น้องครับ แต่ มันก็บ่ได้งามปานนี้พี่น้องตามที่ผมตัดมาครับบ่ได้งามปานนี้ครับแต่กลับมาปลูกมันนาครับพี่น้องครับส่งผลครับพี่น้องครับ นี่แหละครับส่งผลครับให้ผลผลิตผมค่อนข้างที่จะจะพอใจแล้วครับสำหรับมันสำปะหลังสายพันธุ์นี้ครับพี่น้องครับ ต้นค่อนข้างที่สูงใหญ่ ทนต่อโรคครับทนต่อแดดครับพี่น้องครับ และที่สำคัญก็คุ้มหญ้าค่อนข้างที่จะเร็วครับ แปลงนี้ทั้งแปลงครับพี่น้องครับผมบ่ได้ทำรุ่นมันนะครับแต่ว่าใส่วิธีในการฉีดยาคุ้มหญ้าตั้งแต่ที่แรกครับพี่น้องครับ พอมาเจอแดดร้อนครับพี่น้องครับมันสำปะหลังเฮารอดขึ้นมาครับพี่น้องครับแต่หญ้าครับพี่น้องครับหญ้าน้อย แต่บ่รอดครับพี่น้องครับ จะคุ้มหญ้าได้ไว้กับทั้งหมดครับพี่น้องครับท่วมหัวครับพี่น้องครับผมบอกได้ว่าท่วมหัวหมดเลยครับทั้งแปลงครับ ก็ถือว่าดีกว่ามันไร่ครับพี่น้องครับสำหรับการปลูกมันนาปีนี้ ก็ถือว่าประทับใจครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปครับเดี๋ยวผมหาข้อมูลครับจะทำคลิปให้พี่น้องรับชมครับมันสำปะหลังสายพันธุ์นี้คือสายพันธุ์นี้ครับพี่น้องพี่น้องครับ เนี่ยครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับพี่น้องครับ